เปิดเรื่องมานะครับพระเอกของเราก็มีชื่อว่าฮายาโตะที่เคยหนีออกจากบ้านไป 3 ปีก่อน ก็มารับมรดกร้านคาเฟ่ของคุณยาย เพราะว่าคุณยายนั้นตายไปแล้วพระเอกก็เปิดร้านมาก็คิดในใจว่าปิดร้านนี้เนี่ยไปจะดีกว่า มานั่งพักเล่นในร้านนะครับ คิดว่าจะเอายังไงต่อกับร้านนี้ดี แต่แล้วนะครับก็มีน้องหัวส้มโผล่เข้ามาในชุดชั้นใน อามิจังทำกิจกรรมชมรมเสร็จแล้วเหรอเจอพระเอกก็ตกใจแล้วครับร้องกรี๊ดไปเลยพระเอกก็รีบเผ่นหนีไปอีกห้องละแต่ก็เจอกับน้องหัวฟ้าที่กำลังแก้ผ้าอยู่โชคดีนะครับยังมีแสงแห่งความคุณธรรมบังไว้ พระเอกก็หนีต่อไปแต่ก็คิดว่าทำไมผู้หญิงถึงมาแก้ผ้าอยู่ในบ้านฉันสองคนวะเปิดประตูไปอีกห้องก็เจอเจ๊หัวเหลืองครับกำลังเช็ดตัวอยู่เปิดไปอีกบานก็เจอกับน้องหัวฟ้าตกใจนมหกผมเก็บให้ไหมครับ
Wow.
ไม่ใช่ละเว้ยไปอีกห้องก็เจอน้องหัวส้มกำลังนอนท่าพิสดารอยู่มนุษย์เราในนอนท่านี้ด้วยเหรอครับเนี่ยเยอะเกินไปแล้วเว้ยทำไมถึงมีผู้หญิงมาอยู่บ้านฉันตั้ง5คนฮาเร็มกูน่ะมีตั้ง5คนเลยเหรอแต่กูอยากได้10เว้ย ปรอนะครับประโยคหลังนี้พระเอกไม่ได้พูดละผมเติมเอาน้องหัวฟ้าก็คิดว่าพระเอกนั้นเป็นหัวขโมยวิ่งเข้าใส่ทั้งที่ยังโป๊อยู่ใช้ลูกเตะคาราเต้อัดพระเอกนอกไปเลยล่ะครับ